เพกดักเพก
โอ้ไม่ได้ยิน
ดักเพก
ดักดักเป็ก
ดักดักเพก
ดักเพชร
อ่าตับโรคตับเป็ด
โรคตับเป็ดต้องทำปีละครั้งเลยคะ
ปีละครั้งครับ
อันนี้พี่หมอมาฉีดวัคซีนเป็ดให้ต้องทำปีละครั้งนะพี่น้อง duck plague นะคะวัคซีน duck plague เนี่ยแกจับอย่างนี้เลย <laughs> ระงมเลย พี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะสวัสดีแม่เอาบองโอนสระเสรยังกรุบกรุบเคนียค่ะนี่อย่างที่บอกว่าจะให้พี่หมอที่มาดูวัวให้ทำวัวให้ค่ะ มาฉีดวัคซีนเป็ดให้นี่ก็
ดักเพกดักเพก
duck plague
เกีย
ชื่อเขาก็จำยากเนาะ duck plague มันก็
โรคตับเป็ด
แต่ว่าแถวอีสานใต้เราไม่มีขายใช่ไหมพี่หมอ
ไม่มีไม่มีวัคซีนครับต้องต้องสั่งจากภาคกลางครับ
สั่งจากภาคกลางอย่างเดียวเลยนะคะนี่
ฟาร์มพวกภาคกลางที่เขา
โอ้โหลำบาก เนี่ยสาเหตุที่ทำให้พวก
เป็ดอ่อนแอ
เป็ดไม่แข็งแรงเป็ดป่วยง่ายเนี่ยค่ะพี่น้องก็คือเราไม่ได้ทำวัคซีนปีละครั้ง มันต้องทำปีละครั้งเลยนี่ เป็ด ต้องกั้นไว้เงี้ยจะเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องนะ เอ้จิ้มทีละสามตัวเลยจึ๊บจึ๊บโอ้โหอันนี้ เราเขียนดูวัวแล้วดูเป็ดให้ด้วย <laughs> เจ้าแรกหรือเปล่าที่
เราไม่ได้ทำมาตั้งแต่จบมา
ปกติแกไปทางแนวสัตว์ใหญ่อะ
ชัดใหญ่ครับ
สัตว์ปีกไม่ได้ ไม่ได้ทำมันก็อย่างเงี้ย เอาเป็ดเข้าเล้าก่อน ระงมเลยพี่น้องนะเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้วันที่อะไรนะวันนี้วันที่สิบห้า สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปดนะคะทำวัคซีน วัคซีน duck plague duck plague
ดักเพก
โอ้เรียกชื่อยาก duck plague นะคะนี่ เป็ดอ่อนแอ ขี้ขาวก็ แค่
ไม่ใช่ขี้ขาวครับคือพวกนี้จะเป็นง่อย
อ๋อพวกเป็นง่อยรักษาโรคง่อยเปี้ยไม่มีแรง
ใช่เป็นง่อย
แล้วมันได้พวกท้องเสียท้องร่วงด้วยไหมพี่ไม่เกี่ยว
ไม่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 ไอ้เราเป็นไม่ได้ครับได้คนละอย่าง
อ๋อไม่เกี่ยว
พอดีเราไม่ได้นำมาด้วย
อืม
แต่มันต้องทำทีละชุดครับชุดหนึ่งต้องเจ็ดวันไปแล้ว
อ๋อมันแยกกัน เนี่ยพี่น้องสาเหตุ ว่าทำไมเป็ดเราไม่แข็งแรงเดี๋ยวเจ็บขาเดี๋ยวเดินปวกเปียกมันต้องทำวัคซีนปีละครั้ง
อ่อนแรง
บางทีอ่ะไม่รู้ว่า ตอนขายให้ทำวัคซีนให้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็ดตัวเก่าก็หลายปี เขายังไข่อยู่ฟองใหญ่ๆ เอาแคลเซียมน้อย
ครับ
ต้องให้อะไรพี่
ให้เปลือกหอยครับ
โอ้ไปหาจากไหนเนาะโอ้ต้องไปหาหอยมาให้กิน
เปลือกหอย
ต้องเสริมเปลือกหอยค่ะ
เปลือกหอยป่นกระดูกป่น
อ๋อเราไปซื้อตามร้านเหรอพี่
ร้านมีครับ
อ๋อเขามีขายอยู่เนาะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเลยเปลือกหอย เปลือกหอยป่นกระดูกป่น <laughs> สงสารเลย วัวยังง่ายนะเป็ดมาจับทีละตัว มันวิ่งหนี
นี่ฉีดหน้าอกนะครับดัก
นะคะวัคซีนดักเพลกนะคะฉีดกล้ามเนื้อหน้าอกเป็ดนะคะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้จะเสริมแคลเซียมค่ะกระดูกป่น
ครับกระดูกป่น
กระดูกป่นเปลือกหอยป่นนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว
เปลือกหอยป่น
จะให้แล้วเราก็จะติดตามผลว่าเป็ดเราจะแข็งแรงขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีตัวที่เริ่มปวกเปียกเพราะว่าเรา เราเลี้ยงไม่เยอะเราดูออกนี่ตัวนี้ค่ะปวกเปียกไปแล้วนะคะ ปวกเปียกไปแล้วในตัวนี้ ตอนนี้เหลือเป็ดอยู่ หกสิบสามตัวนะคะตุยไปสองเพราะว่านับเมื่อวันก่อนนะคะ อืม จิ้มจิ้มโอ้ยบอกกล้าดอก ย่าน เฮ็ดบ่เป็น อืม หมอพรมาเสร็จพอดีโอ้
มาแล้วบอก
ไม่มาเลย เป็ดขี้กลัวที่สุดเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย ขนาดเจ้าของให้อาหารทุกวันมันยังกลัวเราเลย แต่ว่ามันต้องล้อมไว้อย่างนี้ค่ะ นี่วิธีการ จิ้มจิ้มจิ้ม
หนึ่ง เนี่ยเหมือนตัวนี้เนี่ย อ่อนแอมาก
อืม
ขนเขินร่วงหมด ขาดแคลเซียม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้เขาแล้วค่ะ เราต้องให้กินยังไงพี่หมอ
ต้องมาผสมอาหารให้กินครับ
ผสม เขามีวิธีบอกอยู่มั้ง
เดี๋ยวจะมีวิธีบอก
ผสมในอาหารเลย นี่เขาเริ่ม ได้ออกไปข้างนอกเขาเริ่มไข่เพิ่มมานิดหน่อย
เพราะว่าเขาจะได้หอยได้อะไรไงฮะ
ค่ะ เนี่ยตะกี้หนูไปเก็บได้อีกฟองหนึ่งนะ ในหญ้าในทุ่งนาหนูเก็บได้อีกฟองปกติตอนนี้เขาจะสูงสุดอยู่ที่สามสิบแปดฟอง เป็ดหกสิบสามตัว สามสิบแปดฟองเนี่ยคือยากสุด ยากสุดเลยช่วงนี้ถ้าได้สามสิบแปดฟองคือถือว่าเก่ง จะอยู่ประมาณถ้าหลักๆสามเอ็ด สามสองถ้าสามแปดนี่คือได้ไปข้างนอก แล้วทีนี้รอดูหน้าหนาวอีกทีหนึ่ง หน้าหนาวแหละเป็ดจะกลับมาไข่ของหนู
สมบูรณ์เพื่อได้อาหารสมบูรณ์
อ่าหน้าหนาวแล้วก็ คอกไม่ชื้นไม่แฉะ เนี่ยจะเสร็จแล้วค่ะ เป็ดหกสิบกว่าตัว แป๊บเดียว จึ๊กจึ๊ก ค่ะก็เคยบอก เอฟ ซี ว่าจะฉีดวัคซีนเป็ดก็รอนะคะ รอกว่าแกจะมาทำให้นะคะ เพราะว่าแกไปหลายจังหวัดนะคะ กว่าจะย้อนกลับมาสุรินทร์อีกทีก็เกือบเป็นเดือนนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ ปล่อยให้เป็ดเขามาได้เล่นน้ำฝนฝนเยอะค่ะ ฝนน้ำเยอะ บางตัวไม่กล้าออกมาแบบเราขังข้างในไว้หลายเดือนนะคะ พอให้ปล่อยออกมาเขาก็งงๆน้ำเยอะปล่อยมาเล่นข้างนอก ผ่อนคลายหน่อยนะคะ อันนี้ซูมเอา ซูมเอานะคะ พอดีนาแกตัดหญ้า เสียงเครื่องตัดหญ้าจะดังหน่อยนะคะ อืมตรงกลางลึก ข้าวหายไปเลย